นี้ออกงานบ่อยกับทุกวันเลย
ครับ ครับ
มีงานอีเวนต์ทุกวันเลยใช่ไหม
มีตอนนี้เยอะมากครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีบินไปญี่ปุ่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเดี๋ยว6 โมง7 โมงก็ต้องไปสนามบินแล้วแล้วก็เดี๋ยวแบบญี่ปุ่นไปมาเก๊ามาเก๊าไปสิงคโปร์สิงคโปร์กลับไปญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยก็คือแบบเดี๋ยว ช่วงนี้อีเวนต์เยอะมากๆครับ
อันนี้เดินสายไปทำอะไรบ้างคะญี่ปุ่นมาเก๊า
โอ้หลายอย่างมากเลยครับเดี๋ยวอย่างของพรุ่งนี้เนี่ยที่ไปญี่ปุ่นก่อนก็ไปงาน MTV ครับเป็นงานเหมือนเป็นงานประกาศรางวัลแล้วก็มีไปแบบโชว์แสดงเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวต้องบินไปมาเก๊ามาเก๊าไปงานเป็นงานเหมือนแบบงานนิตยสารอะไรงานของ Tatler ก็เหมือนเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรงานสังสรรค์นิตยสารอะไรครับแบบเป็นงานแบบงานสังคมประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปที่สิงคโปร์ไปร้องเพลงอีกที่งานประกาศรางวัลของตัวคลื่นวิทยุอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีอีกงานหนึ่งที่ยังไม่ได้ประกาศแต่ว่าเดี๋ยวต้องบินกลับไปญี่ปุ่นอีกใช่
แสดงว่าคิวงานคือแบบของไบร์ทคือแน่นเลยทั้งอีเวนต์ทั้งบินต่างประเทศ
ครับ โหแน่นมากครับคือช่วงนี้เราซ้อมfan meeting อยู่ด้วยก็จะเป็นแบบช่วงเวลาของการ ซ้อมดนตรีแล้วก็ ทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบินออกต่างประเทศไปอีเวนต์ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพพอไบร์ทแบบพักผ่อนน้อยเป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นจริงๆผมรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนตั้งแต่ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนผมแบ่งเวลาได้ดีขึ้นมั้งผมมีเวลานอนเยอะขึ้นมีเวลาออกกำลังกายเยอะขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆครับแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกสุขภาพแข็งแรงขึ้น ครับ
แต่ขนาดบินขนาดนี้ยังมีเวลาพักเหรอไบร์ท
ก็ไงดีอ่ะผมโชคดีมั้งผมแบบทำงานเสร็จผมชอบกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการได้อยู่บ้านการที่เราได้แบบเหมือนได้ตื่นเช้าออกกำลังกายหรือตอนกลางคืนได้นอนดูทีวีอยู่บ้านมันก็เป็นการพักที่แบบเรา happy แล้วอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ก็ถือว่าได้พัก
ครับก็เหมือนทำงานเยอะด้วยแต่ก็ช่วงเวลาที่พักก็เพียงพอให้เราเหมือนไม่ได้รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปครับ
แต่สุขภาพก็โอเคใช่ไหมไบร์ท
ไม่ได้ตรวจครับ <laughs> เดี๋ยวต้นปีว่าจะไปตรวจแล้วช่วงนี้ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีไปตรวจจะได้แบบเหมือนไม่ช็อกมากอะไร
อย่างแฟนมีตตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ครับตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของการทำโชว์ซ้อมดนตรีเลยครับส่วนเรื่องไอ้ ที่เป็นเรื่องของหลังบ้านอะไรเงี้ยก็มีทีมกำลังช่วยดูแลกันอยู่
และอย่างวันเกิดเหรอคะ
ครับ
ใกล้วันเกิดแล้ว
วันเกิดเหรอครับ วันเกิดปีนี้เหมือนน่าจะเป็นปีที่เหมือนต้องทำงานด้วยเพราะว่าผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ ผมเล่น fan meeting เสร็จวันที่24ไงครับพอดีผมมีที่จะต้องไปเหมือนเป็น คอนเสิร์ตสำหรับเขาดาวแต่ว่าเล่นที่โตเกียวอะไรเงี้ยแล้วนั้นก็ต้องมีการซ้อมเหมือนกันคือเสร็จ24 25 26 27อะไรเงี้ยก็คืออาจจะต้องซ้อมดนตรีเลยเพราะเดี๋ยวต้องบินไปญี่ปุ่นต่อ
อ๋อวันเกิดก็คือไม่ได้อยู่ใน
ครับ ครับ วันเกิดยังอยู่เมืองไทยแต่ว่าต้องอาจจะต้องมีซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีเวลาได้อยู่กับที่บ้านหน่อยแต่ว่าเดี๋ยว หลังวันเกิดก็คือต้องบินไปญี่ปุ่นอีกแล้วครับ
เราให้ของขวัญตัวเองเราให้ของขวัญตัวเอง
เดี๋ยวจะมี
ผมไม่ได้คิดเลยอ่ะยังไม่ได้คิดเรื่องให้ของขวัญตัวเองเลยแต่รู้สึกว่าปีนี้แบบ ก็เป็นปีที่ ซื้ออะไรให้ตัวเองหลายอย่างเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วครับ
อย่างแฟนๆนะคะมีโปรเจกต์ร่วมกับแฟนๆไหมไบร์ท
ครับ อ๋อของปีนี้เหรอครับของ ตัว fan meet อะไรเงี้ยยังไม่ได้มีเลยครับยังไม่แน่ใจหรือว่าเขาแอบมีกันแล้วผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะอะไร
ก็เลยไม่รู้ว่าแฟนๆจัดเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้ไบร์ทหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่คิดว่า ถ้าเป็นแฟนทำก็คงน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์แต่เพราะผมยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
งั้นถามถึงค่ายหน่อยตอนนี้แผนงานถึงขนาดไหนแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็พวกเราก็เหมือนกำลังจะเขาเรียกว่าไง โฟกัสกับการดนตรีเยอะอยู่คือตอนนี้มันมีทั้งเรื่องทำอัลบั้มเรื่องของ ไอตัว fan meeting เยอะมากๆเลยครับตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็จริงๆตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรับสมัครงานครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้ตอนนี้เดี๋ยวจะมีหลายๆตำแหน่งที่เราอยากจะได้คนที่อยากจะเข้ามาร่วม ทำตามเป้าหมายนี้ด้วยกัน
มีเล็งๆใครไว้ไหมคะ
ผมยังไม่มีเลยครับตอนนี้คือรอพี่ๆที่สนใจเข้ามามากเลยอยากจะนั่งอ่าน
คนต่อไป
port ทุกคนเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีแบบใครที่จะเข้ามาเติมเต็มพวกเราได้อะไรเงี้ยจริงๆกำลังแบบอยู่ในช่วงหาคนมากๆเลย
อย่างเพื่อนๆล่ะไบร์ทแบบมีถามมีอะไรแบบนี้บ้างไหม
ครับ มาถึงเพื่อนๆยังไงนะครับ
เพื่อนๆล่ะมีถามแบบอยากจะมาร่วมงานกับค่ายไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็มีครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนผมรู้สึกว่าผมอยาก จัดการของตัวเองให้เรียบร้อย100%ก่อนเหมือนว่าถ้าเกิดทำกับเรา work อะไรเงี้ยเราก็น่าจะมั่นใจในการที่เราจะใช้ system นี้ดูแลคนอื่นแต่ตอนนี้ผมก็ยังปรับให้กับตัวเองอยู่ครับ
ตอนนี้ก็คือดูแลของตัวเองของค่ายก่อน
ใช่ใช่ใช่เอาตอนนี้คือเอาตัวเองเป็นหลักก่อนใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ